เอาละครับ พิมาย Academy ครับต้องบอกว่าทำศึกสายเลือดกับบอสเติบแล้วครับรู้ทางกันดีครับรู้ทางกันดีแล้วก็หนีเมียไปด้วยกันเยอะครับ เอาละครับบอสเติบ U14 โอ้โหขนมาเกือบ20 คันรถนะครับจะได้ลงกันครบไหมครับ ทีมงานเจ้าบุญทุ่มนะครับอย่างนี้แหละครับ นักกีฬานี่เพี้ยเลยครับ เมื่อเช้านี้ PK U12 มีตัวเปลี่ยนคนเดียวครับเจ็บต่างหากหรือเล่น6 คนอยู่ตั้งนานครับ <laughs>
เล่น6 คนอ่ะครึ่งหลังเล่น6 คนอ่ะเจ็บแล้วเล่นลงไม่ได้ เจ็บ2 คนลงไม่ได้เลยเรียบร้อยเลยผมอะ มา7 คนพอดีใช่ไหม
โอ้พี่ไม้ทีม
โน่ถ่ายยังครับถ่ายแล้วนะโอเคโตโน่ถ่ายแล้ว เอามาเลยมาเลยตะวันไอ้ปิน ถ่ายแล้วใช่ไหม ถ่ายรูป ถ่ายแล้วบอสถ่ายแล้วลูกยกป้ายมาเลย สจหนามครับสจหนามถ่ายรูปทีมแป๊บนึงครับ ถ่ายรูปทีมแป๊บนึงยกมานี่ลูกเลยทีมนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปทีม
ยกไปนู่น นี่ผู้หญิงที่แข็งแรงที่สุดเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ถ่ายรูปทีมแป๊บนึงครับ
จะรั่วลั่นเลย
ได้ เดี๋ยวนัดสองก็เริ่มตื่นเต้นหรอกนัดแรกตื่นเต้นหรอก การด่าแล้วที่แรกผมอะ
เฮ้ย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 เขาให้ถ่ายรูป นักกีฬานะเว้ยไม่ใช่ถ่ายรูปคนหล่อนะเว้ย
เอาละครับตอนนี้ครับสนามหนึ่งเริ่มแล้วครับ พิมาย Academy ในชุดสีเขียวครับกับบอสเติบเอ็กหญิงลีครับในชุดสีเหลืองครับ U14 ครับ สนามหนึ่งครับกับฟุตบอล7คนญาติสันเทียแอนเสือพันธุ์ครับดีเราคงถ่ายทอดสดเหมือนเดิมทั้ง Facebook Live และ YouTube Live ครับเข้าไปที่แฟนคลับ FootballAcademy 2ครับทั้ง Facebook และ YouTube ครับสนามหนึ่งเป็นหลักเลยนะครับ เราต้องกราบขออภัยสนาม2ครับเนื่องจากว่าตากล้องเราเป็นนักฟุตบอลด้วยครับวันนี้ไม่มีใครขึ้นไลฟ์ให้เลยฮะ วันนี้เราเหลือแต่ตากล้องมือหนึ่งครับบนนะ วันทั้งวันไม่พูดไม่จาครับน้ำไม่มีก็ไม่ถามกินนะ <laughs> โอ้ผมละยอมแกเลยน้ำไม่มีถ้าเราไม่ถามก็ไม่ยอมเลยนะ <laughs> เอาละครับ คู่ที่สองคู่ต่อไปของสนาม2นะครับ เรามีหลังบ้านครับเมื่อกี้นี้เราได้ยินหลังบ้านมาครับมีพายกระซิบครับ สิงห์ร้ายพระทองคำกับโตโน่หินอ่อนนะครับ เรามีเสียงกระซิบมานะครับ โตโน่หินอ่อนครับอัดฉีดลูกละ500ครับโอ้โห ทุกลูกครับที่เป็นประตู <laughs> โอ้ลูกเตะมือเตะเอาอย่างเดียวเลยนะ โตโน่หินอ่อนครับอัดฉีดลูกละ500ครับ ยิงได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับอัดฉีดลูกละ500ครับ โอ้ เอาละครับโตโน่นะครับตอนนี้ครับ
ถ้าบอลลีก12 ปีได้แชมป์พ่อพาไปหมด ถ้ามันได้แชมป์นะ
เดี๋ยว บ้านสะพาน
ไม่ต้อง
อยู่ที่8มี9ทีมอยู่ที่8
ไปเร็ว
มาต่อได้ครับบอสเติบ บอสเติบ บอสเติบโอ้โห
คุณสามคุณใจ
ทีมงานพิมาย Academy บอกเดินทางมา7 คนพอดีฮะ โค้ชเอิร์ธครับวันนี้จานเอิร์ธมาครับโค้ชโจยังไม่มาครับ
พักครึ่ง
ใครจะกระดาษวะ
โอ้สนาม2ครับตอนนี้นะอย่าลืมนะสิงห์ร้ายพระทองคำฮะ สิงห์ร้ายพระทองคำกับโตโน่หินอ่อนครับ โตโน่หินอ่อนครับอัดฉีดลูกละ500ครับ ยิงได้เท่าไหร่โตโน่หินอ่อนอัดฉีดลูกละ500ครับ เมื่อไหร่ครอบครัวพีเจแอนชายโสดจะมีอัดฉีดแบบนี้บ้างเนี่ย <laughs> มาต่อได้ครับขณะนี้ ต่อได้ครับตอนนี้ ฟรีคิกของ พิมายอะคาเดมี่ พิมายอะคาเดมี่ ยิงจังหวะเดียวเฮ้ยปัดมาต้องเตะทิ้งครับบอสเติบ เอาเลยสิครับ ยิงได้ไหมบอสเติบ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 เฮ้ย แกใส่กางเกงหรือใส่แกใส่ปีกผีเสื้อลงไปครับเนี่ยบนนะ กางเกงหรือปีกผีเสื้อ โอ้โห สุดยอดกางเกงครับ ยิงโอ้โหชนคานครับ อันนี้ชุดใหม่พอดีใช่ไหมครับชุดแข่งครับใหม่ยังเยอะอันใหม่ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับที่ว่าสั่งไว้ 20,000 ชุดแล้วนะโอ้โหทีมอะไรเด็กเยอะขนาดนั้นครับ อะไรอุ้ยคนขาทำไมอ่ะตายเลย โอ้โหทีมงานบอสเติบครับมาใหม่ครับบอสเติบบอสเติบแหมจังหวะนี้มีเสียงนกหวีดก่อนครับ กรรมการให้เป็นบอลของพิมายอะคาเดมี่ คู่ต่อไปทั้งสองสนามนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับคู่ต่อไปทั้งสองสนามนะครับ สนามหนึ่งจะเป็น U12 ครับ U12 ครับพิมายอะคาเดมี่ครับพบกับชายโสด and PJ Super X ครับ แล้วก็สนามที่2ครับจะเป็น U12 เหมือนกันครับ รวมเพื่อนแอนขามสแกแสงบีครับพบกับด่านคุณทศครับในสนามที่2นะครับเตรียมความพร้อมทั้งสองสนามเลยนะครับ
พี่ เรียกไอ้ตีลงมา พี่ เรียกหน่อยพี่ พี่จะไปพี่
มาต่อได้ครับตอนนี้ฮะ สนาม2ถ้ามีสกอร์แจ้งเลยนะลูกๆอัดฉีดลูกละ500โตโน่ครับเขาบอกว่าจะแบ่งให้ผมนี่แหละลูกละ350 <laughs> เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมี ทีมเจ้าบุญทุ่ม ไหวไหมลูกไม่ไหวโอ้พักก่อนครับยังมีอีกหลายนัดครับ บอลทุ่มครับ ทุ่มคืนให้กับพี่ไม้ พี่ไม้ไปตั้งมาเล่นกันใหม่ครับ พี่ไม้
เฮ้ยแล้วก็เอาแช่หน่อยยกออกมาแล้วก็แช่หน่อยลูกมันหมดแล้วก็แช่หน่อยพวกอยู่ข้างน่ะ อย่าต้องให้ได้บอก
มาต่อได้ พี่ไม้ พี่ไม้ โตโน่เอ้ยโตโน่ตัวทีครับบอสเติบ ผมก็หันหน้าหันหลังครับจะหลงทีมแล้วตอนนี้ บอสเติบไหลเข้ามาด้านใน พี่ไม้ดักได้ พี่ไม้ พี่ไม้บอสเติบ บอสเติบชิ่ง 1-2 ไหลออกไปทางกาบขวา บอสเติบ บอสเติบยกเข้ามาจังหวะนี้แล้ว ไหลเข้ามาพี่ไม้ดักได้พี่ไม้โอ้โห14 ปีรูปร่างดีเหลือเกินครับสำหรับเด็กๆพี่ไม้ มาต่อได้ บอสเติบ บอสเติบเอ็กหญิงลีครับ บอสเติบเอ็กหญิงลียกยาวๆสวัสดีครับ มาต่อยาวๆมา
ไอ้จิ๋ว
ท่าไหนอะตัวโน้นมีสกอร์แล้วไหมครับ เอาแล้วสิครับ500ได้จ่ายแน่นอนแล้วครับตอนนี้ครับ แม่โตโน่อัดฉีดลูกละ500มาแล้วครับ500แรกครับ500แรกมาแล้วครับสำหรับโตโน่หินอ่อนครับ โอ้โหครับสิ่งร้ายท่าทองคำครับ ต้องบอกว่าทีมงานนี่เดินทางมาไกลเลยครับ สู้ได้ มาต่อ เป็นบอลครับตอนนี้ เป็นบอลจากหน้าประตูยกยาวๆมาครับของ พี่ไม้ ทันไหมครับผู้รักษาประตูของโอ้โหบอลเติมไม่ให้ออกด้วยครับออกไปแล้วครับ กรรมการบอกออกไปแล้ว กลายเป็นบอลของพิมายแคเดมี่
ทำไมมันดึงตื้อๆครับ
ทำไมลำโพงมันดึงตื้อๆมาต่อได้ครับ ครับ ซุปเปอร์โมฮะซุปเปอร์โม ซุปเปอร์โมกลับเสื้อเลยลูก
คิวอีกแล้วนะ ไม่จบการแข่งขันอีกแล้วนะเจ็บอีกแล้วนะ
ไหวอยู่พ่อ
ไหวไหม เออไหวดิเยี่ยม เยี่ยม ได้ครับ
เวลาการแข่งขันใน
โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับยังคงทำอะไรกันไม่ได้ครับสนามหนึ่งครับ
ไม่กลัวอะไรมันเลิกทำนานเหนื่อยกันนี่อีก
โอ้ยเกรงใจ
กลับหันมาดูที่สนามที่ หนึ่งเนาะ สนามที่หนึ่ง บอสเติบกับ พิมายอะคาเดมี่นะครับ โอ้โห ทีมงานบอสเติบทีมงานของพิมายอะคาเดมี่ ชุดนี้ครับเจอกันบ่อยครับอุ่นเครื่องกันบ่อยเหลือเกินนะครับโตโน่หินอ่อน พิมายอะคาเดมี่โตนแล้วก็ บอสเติบ ตอนนี้ก็มีแซมเข้ามาอีก PJ Academy นะครับ ก็ถือว่าเราซ้อมกันบ่อย รู้ทางบอลกันดีนะครับ โอกาสใครจะชนะมันอยู่กับจังหวะเอาละครับพิมายอะคาเดมี่ตัวใหญ่หน่อยแต่ว่าความเร็วเป็นยังไงส่งไปด้านซ้ายลูกนี้สวยครับโอ้โหดึงบอลได้ดีครับ แต่ว่าความเร็วช้านิดอ้าวไปเกี่ยวขาหลังเขาลูก เกี่ยวขาหลังเขาก็ฟาวไปแล้วครับตั้งเตะขึ้นมาเลยลูก เราใช้การแข่งขันครึ่งละ10 นาทีเท่านั้นนะครับจะทำอะไรรีบทำเลยนะครับ ถ้าเกิดยิงไม่ได้มันก็เสมอเสมอก็มีผลต่อการแข่งขันในแมตช์ต่อไป เอาละครับบอสเติบ เข้าทางขวาลูกนี้ไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่ง ดึงบอลไปด้านซ้ายแล้วพาบอลไปเองครับครับกราบซ้ายลูกนี้ทันไหม ยังไม่ออกครับลูกนี้สวยครับบอสเติบบอสเติบถึงไงไหลกลับหลังมายิงได้ไหมและโอ้โหพี่ไม้พยายามเข้าสกัดกันลูกนี้โอ้โหจะส่งหรือจะยิง จะส่งหรือจะยิง ทันไหมแม่ พี่ไม้ก็เหนียวแน่นครับ ยิงยากหน่อยนะครับสำหรับฟุตบอลในรุ่น14 ปี รุ่นพวกนี้ทันกันหมดแล้วครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทีมงาน จากอะคาเดมี่ต่างๆนะครับ ที่นำนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันถือว่าเป็นเกียรติของ อำเภอโนนสูงเราเอาละครับพี่ไม้แหม ช้าไปนิดนึงครับแต่ว่าตัวใหญ่นี่ครับตัวเล็ก เข้า มือไปดึงครับมือไปดึงครับ ตัวใหญ่จะได้เปรียบ การปะทะแต่ว่าตัวเล็กจะได้เปรียบความเร็ว อันนี้ก็ฟาวเหมือนเดิมครับเพราะว่าไปเกี่ยวขา ขอโทษกันลูกขอโทษกันไม่เป็นไร เพราะการแข่งขันฟุตบอลมันย่อมมีการปะทะกันอยู่แล้ว สนามที่2นี่ตอนนี้ ใน แมตช์ต่อไปน่าจะเป็นรุ่น12 ปีใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูโปรแกรมนิดนึงโอ้โหลูกนี้สามารถตักบอล ถึงหน้าประตูไหมถึงไหมลูกนี้โอ้โหสองคนแย่งกันไม่รู้ไม่บอกกันครับ ลูกออกหลังไปเลย อากาศบ้านเราก็อย่างนี้แหละครับต้องดูแลตัวเองเด้อไอ้นายที่อยู่ทางด้านนู้นน่ะ ลูกทีมพีเจน่ะตรงนั้นมันมีร่มไหมเปลี่ยนทิศทางเอา อย่าต้องให้บอกนักหนาโตแล้วใหญ่แล้วบัดจะเอาแฟนเห็นถามครูอ่ะ เนาะ อ้าว บอสเติมได้บอสลูกนี้เป็นไงโอ้พี่ไม้ก็ยังเหนียวแน่นนะครับ เปลี่ยนที่นั่งลูกไกลเอ้ยพาเพื่อนไปเปลี่ยนที่นั่งไปเพราะว่าตรงนั้นมันแดดมันร้อน ที่ลมมีเยอะแยะไม่นั่งเว้ย โอ้คู่นี้สกอร์เท่าไหร่เลยนะ 0-0 เนาะ ยังทำประตูกันไม่ได้ เอาแล้วครับพี่ไม้ได้โอกาสแล้วครับลูกนี้โอ้ให้ตัวใหญ่เบอร์3 22ตัวใหญ่ครับแต่ว่าช้าไปนิดนึงไม่เป็นไร แก้ปัญหาเอาเอง แหมบอสเติม เซตบอลแล้วครับเริ่มเซตบอลแล้วจะยิงได้หรือไม่ได้อยู่การเซตบอลแหมสวยครับ บอลเท้าสู่เท้าได้สวยมากสำหรับบอสเติบลูกนี้จ่ายไม่ดีแต่ว่ายิงนะครับลูกนี้แหม เป็นลูกออก ด้านหลังไป เรารู้ว่าเราแข่งกีฬาวันหนึ่ง 3-4 แมตช์นะครับต้องรักษาตัวเองให้ดี นักกีฬาใครจะแข่งตอนประมาณเที่ยงก็อย่าเพิ่งกินข้าว ใครรู้ว่าตัวเองนอนร้อนอากาศร้อนมากอบอ้าวเราก็เข้าร่ม จะถอดรองเท้าคุยกันดูเพื่อนก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าอย่าไปทนทรมานตัวเองว่ะ ใกล้ถึงเวลาแข่งแล้วต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ มาดูการแข่งขันต่อครับพิมาย Academy อยู่ในชุดเสื้อสีฟ้านะครับ กับบอสเติบ หญิงลีบอสเติบเนาะ
นั่นใครเขย่านั่งร้าน
เอ็กหญิงลี เอาละครับพี่ไม้แม่ หมายเลข22นี่ถือว่าร่างกาย ใช้ได้เลยครับตัวใหญ่ดีมากเลย ลูกนี้เล่นต่อไปครับเอาละครับเข้าเท้าขวาจริงครับลูกนี้แม่เบาไป แล้วก็ตรงตัวผู้รักษาประตู ตัดบอลยาวขึ้นไปเป็นยังไงโอ้โหลูกนี้เอาความใหญ่ได้เปรียบเอาความใหญ่ได้เปรียบได้ไหมได้ไหมจะดึงบอลได้ไหมไม่ได้ส่งกำลังมาให้หมายเลข24ยกเข้าไปแม่ เอาลูกนี้เข้าหลังเต็มๆเป็นลูกฟาวล์ ถอยมาลูกถอยมาถอยบอลมาถอยบอลมา พี่ไม้จับบอลด้วยลูก โอเคบอลของเราเราต้องจับบอลนะครับ ลูกนี้ ลองดูสิครับว่าความได้เปรียบตรงที่ ตัวใหญ่สูงจะได้เปรียบไหม77ยกบอลไปลูกนี้ ดิ่งไงลูกนี้สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจริงครับลูกนี้โอ้ย มันโดนไม่เต็มเท้า ผู้รักษาประตูของบอสเติร์หญิงลีอัดบอลยาวมา มงก่อนนะครับ ทำให้เสียจังหวะไปก่อนหนึ่งครั้งอีกครั้งนึงครับพี่ไม้ลูกนี้ดึงบอลก็สวยครับ ดึงบอลออกขวา เอาละครับลูกนี้ยิงครับโอ้ลูกนี้โอ้ผ่านหน้าประตูไปอีก ลูกนี้ครับดาวยิงสูงสุดครับหมายเลข77ของพี่ไม้ครับแต่ออกนอกสนามฟุตบอลไปเลย ใครจะไปช่วยเก็บบอลให้หน่อยแล้ว อาจารย์ต๊อกเอ้ย <laughs> จะให้อาจารย์ต๊อกไปเก็บนี่หาว่าไป เบลไปเก็บบอลให้หน่อยได้ไหมเบล ป้าเบล ดีมาก นี่ครับดาวยิงสูงสุดครับหมายเลข77อ้าวส่งมาสวยครับตัวนี้ โอ้โหกลับหลังมาไม่ตรงครับแหมเสียดายจังหวะไปนิดนึง เอาใหม่ครับพี่ไม้ส่งไหมขวาครับขวาแล้วเป็นไงหมุนตัวมาเข้าซ้ายได้ไหม ขวาไม่ไปไม่รอดนะครับอ้าวบอลเติมได้บอล ออกไหมไม่ออกครับดึง ขาสั้นไปนิดนึง นี่บอลเติมยิงลีนี่เล่นเป็นทีมเวิร์กดีครับแต่พี่ไม้นี่ชอบตรงที่ร่างกายสูงใหญ่ได้เปรียบ เอาละครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเท้าหรือเปล่า บอสเติมหญิงลี ตัวเล็กกว่าความเร็วสูง นี่พี่ไม้ตัวเล็กก็มีเว้ยจิ๋วน้อย เบลมีคนไปเก็บบอลยังลูกเก็บบอลแล้วมาบอกครูได้แล้วว่าเก็บแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินให้ค่าเดินทาง เพราะว่าต้องเหมารถทัวร์ไป เอาบอล เดี๋ยวมาเอาค่าน้ำมันรถนะครับเหมารถทัวร์ไป 15,000 บาท แล้วก็มารับค่าเดินทางไปเอาบอลนะครับ วันนี้เราจ่ายก่อนครับ2 บาท ติดไว้อีก 14,000 สนามที่หนึ่งต่อไป ใครถ้าใครช่วยบอกเด็ก จะได้ประกาศเขาล่วงหน้า ดูให้นะ เป็นรุ่นไหนด้วย เอาละครับพิมาย Academy โอ้ส่งไปขวาสวยครับ ต้องใช้ความ ช้านิดนึงแต่ ไงช้าแต่ชัวร์ เอาละครับบอสเตอร์บิงลีโอ้โหถูกสกัด นิดเดียว วันนี้ยังไม่ประกาศรายชื่อนักกีฬาให้ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นหลายประเภทก็เอาไว้งวดประมาณสักรอบ2รอบ3นะครับเราจะประกาศ รายนามตัวผู้เล่นให้บ้างนะครับ เท่าที่จำได้เอาแล้วครับพี่บ้านแม่ ลูกนี้เข้าเท้าขวาแต่ความเร็วของบอสเติร์บล็อกไว้ได้ เอาแล้วครับลูกนี้ไป ออกนะครับ สำหรับสนามที่2คู่ต่อไปนะครับจะเป็นรุ่น 12 ปี
หมดเวลาการแข่งครับเสมอกันไป 0-1 นะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาตามต่อกันคู่ต่อไปครับ
ในสาย A ระหว่าง ขามสแกแสงชุด B นะครับบ๊อบ BKT นะครับ เตรียมตัวนักกีฬาไว้เลยนะครับสนามที่2นะครับ ขอสนามหนึ่งหน่อย